สวัสดีครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้บอสพามาชมรถใหม่นะครับ NLR 130 นะครับคันนี้ปี 2563 นะครับผมกระจกไฟฟ้าแล้วแอร์แบ็กแล้วนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงกระทะผ่าให้ทั้ง 4 วง ยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับ คุณลูกค้า XCD นะฮะ มาพร้อมกับกระบะนะครับ ยาว3เมตร50นะครับ กว้างเมตร85นะครับ คอกสูงเสมอหมวกนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้สเปคไหน เราตัดทำให้ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าต้องการกว้าง 2 เมตรนะครับ ต้องการยาว3เมตร40 หรือ3เมตร40 3เมตร30 เราขึ้นกระบะให้ได้ใหม่ทุกใบนะครับ เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลานะครับคันไหนเป็นป้ายใหญ่ผมทำป้ายเล็กให้หมดคันไหนเป็นป้ายเล็กอยู่แล้วก็ สบายไปเลยนะครับผมใบขับขี่บุคคลธรรมดาสามารถขับขี่ได้นะครับ ไฟท้ายสแตนเลสนะครับผม LED นะฮะเดี๋ยวมาชมภายในห้องเก๋งนะครับว่าสะอาดแค่ไหนนะครับ เบาะเบอะฝ้านะครับผมสวยเดิมนะครับของเดิมติดโรงงานเลยแผงประตูไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวไม่มีงอนะครับแอร์วิทยุนะครับระบบไฟทั้งคันใช้ได้ทุกจุดแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ เครื่องคอมมอนเรลหายห่วงครับคุณลูกค้าสตาร์ทเดินนิ่งๆนะครับเครื่องเงียบๆแรงด้วยครับ130แรงม้า 3,000 ซีซีนะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะครับเหมาะสำหรับสายบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับ เครื่องตัวใหม่จะไม่มีฝาแล้วนะครับคุณลูกค้าจะ ไปเปลือยอย่างนี้เลยโอเคครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ4ล้อจัมโบ้ NLR NKR รถห้างนะครับผมเข้ามาชมเต็นท์เราได้เลยครับเรามีให้เลือกมากมายหลายคันไม่ว่าจะเป็นกระบะนะครับตู้แห้ง นะครับมีให้เลือกหมดเลยกระบะคอกกระบะธรรมดานะครับ สามารถเข้ามาชมได้ที่นิมิตใหม่ 38 ติดถนนใหญ่มองเห็นง่ายชัดเจนนะครับผม หรือโทร 0832656246 นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ